เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย
ถึงแล้วเหรอ
เอ้ย เดินน้ำมันชิบหายอ่ะ โยงเอ้ย โยงอยู่ปะ
ไม่ได้ล็อกนะเว้ย
เอา
อ๋อไม่ล็อกเหรอ
เอาไง เข้าปะ ไม่เอาจริงเหรอวะ โอ้โห
โคตรมืดเลยเฮีย
เออว่ะ
ถอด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  หาปลั๊กไฟดิแม่งมองไม่เห็นทางว่ะมืดดีวะ
ข้างบนจะมีอะไรนำไปเลย
ไปเฮ้ยมึงนำดิ กูอ่ะ เออ
เออ มึงอะแหละ กูไม่ กูไม่กลัวเว้ยแต่กูป๊อต
ไม่สะอาดไอ้เหี้ย
ก็เก่าสกปรก
โอ้ยเนาะสูงจังวะ
เฮ้ยโบโน่แจอยู่ไหนวะ
ฮะ อะไรวะ
โอ้บอย
เฮ้ยเหี้ย
บอย
แม่งเอ้ยอะไรวะ
บอย
เอามึงเป็นเหี้ยอะไรดิ
เปิดไม่ได้ว่ะ
มึงแกล้งกูหรือเปล่าวะ
แม่งอะไรวะใครทำไงวะ
แกเหี้ยไอ้บอยเปิดกู